วันนี้เราออกไปข้างนอกนะ เจอแดดแรง แต่เราจะทำเครื่องดื่มพกไปด้วย วันนี้นะคะ เราก็มีน้ำผึ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากดอกกาแฟนะคะ น้ำผึ้งนี่กินแล้วดีมากนะคะ เป็นเหมือนยาอายุวัฒนะด้วยนะ เนี่ย แล้วเราก็ใช้เป็นส่วนผสมของเครื่องดื่มช่วยให้เครื่องดื่มอร่อยยิ่งขึ้น หรือบางทีแบบ คือน้ำผึ้งอ่ะ กินเปล่าๆยังอร่อยเลย เนี่ย ลองหาซื้อมาใช้ ลองหาซื้อมาไว้ในครัวเรือน หรือเคาน์เตอร์เครื่องดื่มของคุณดูนะคะ ของ ซี พี บี แอนด์ เอฟ ค่ะ อันนี้ขนาด ห้าร้อย กรัมนะคะ น้ำผึ้งดอกกาแฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คือออร์แกนิกมากอ่ะ นี่ healthy ด้วย หลีกเลี่ยงจากการจัดเก็บก็คือหลีกเลี่ยงจากแสงแดดและความร้อนนะคะ แนะนำก็คือเหมาะสำหรับการบริโภคหรือใช้เป็นส่วนผสมในอาหารและเครื่องดื่ม ลองหาซื้อมาบริโภคกันดูค่ะ ซื้อมาชงกับเครื่องดื่มก็คืออร่อยค่ะ